สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม วันนี้พามารู้จักกับ พลายนิ้งหน่อง พ่อพันธุ์อีกหนึ่งเชือกครับ แห่งสวนนงนุช เป็นลูกชายของพ่อพลายเบิร์ด หล่อมากนะครับ ตัวใหญ่มาก ใหญ่จริงๆครับทั้งสูงทั้งใหญ่ เหมือนพลายเบิร์ดหมดทุกอย่างแต่งาออกไม่เหมือนกันแค่นั้นครับผม งาออกแคบ แต่ความหล่อความใหญ่เหมือนกันครับ สวย นี่ครับ พลายนิ้งหน่องครับผม ตัวใหญ่มากนะครับ นี่ก็ลูกหลายตัวเหมือนกันครับ ทุกอย่างเหมือนพ่อเบิร์ดหมดครับ แต่งาเขาออกแคบกว่าแค่นั้นเองครับผม หล่อมากครับ ผมก็ต้องยืนถ่ายไกลๆนะครับ ควานเข้าไม่อยู่กลัวครับ นี่ครับหล่อมากเลยครับ รูปหล่อ เป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีเหมือนกันครับ ให้ภาพบรรยายนะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ นี่ครับพ่อพลายนิ่งหน่อง ตัวใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆครับ ทั้งใหญ่ทั้งสูง นี่ครับโอ้ สวยมากครับ ความใหญ่นะก็ดูขาหลังนะครับ ขาหลังขาหน้าครับ ใหญ่มาก นี่ครับ นี่เป็นลูกชายของพ่อเบิร์ดนะครับ ดูหูนะครับ หูหน้า แล้วก็ พวกมือพวกอะไรเนี่ยขาหลังขาหน้าเนี่ยเหมือนพ่อหมดแล้วครับ แต่งาไม่เหมือนกันแค่นั้นครับ ถ้างาออกเหมือนกันอีกครับโอ้เหมือนพิมพ์เดียวเลยครับ นี่ครับ ความสวยจริงๆครับ ความใหญ่ความสง่า ไปทางพ่อเบิร์ดหมดเลยครับ แต่งาเขาอาจจะออกแคบกว่า แต่งาใหญ่นะครับ หล่อมากครับผม ลูกเขาก็หลายตัวนะครับ อยู่ที่สวนนงนุชนี่ลูกเยอะมากครับ ความเป็นอยู่ที่นี่ก็สบายครับ ที่อยู่แล้วก็ หญ้าอาหารการกินน้ำดื่มอะไรดีทุกอย่างหมดเลยครับ ที่อยู่ มีร่มมีโรงช้างสวยน้ำก็สะดวกสบายหมดครับ นี่ครับ พลายนิ่งหน่อง สวยงาม มาถ่ายรูปเฉยๆพ่อพลาย มายนโฉมความหล่อของพ่อพลายเฉยๆครับ ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ มาดูความหล่อเฉยๆครับผม ความสง่าความสวยครับ นี่ครับ ถ้าเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนี่ก็ กล้าเลี้ยงอยู่นะครับ แต่ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วไม่กล้าหรอกครับกลัว ถ้าตัวเล็กๆเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยนี่ ก็กล้าเลี้ยงอยู่ครับ แต่ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้แล้ว ไม่กล้าเลี้ยงครับ นั่นก็เป็นแฟนของเขานะครับนะคำพอง แฟนของนิ่งหน่อง สวยมากครับช้างตัวนี้สวยเหมือนพ่อทุกอย่างเลยครับ แต่งาเขาออกแคบนิดนึงแค่นั้นนะครับงาก็สวย นี่ครับวันนี้ได้พามาดูพ่อพันธุ์แห่งสวนนงนุชอีกเชือกหนึ่งครับ ที่มีความหล่อความสง่าสวยมากๆครับ ผมชอบมากครับความสูง3 ฟุต สูงใหญ่ขายาว ช้างยังหนุ่มมากนะครับ20 กว่าปีครับ ประมาณ22-23 ปีได้อยู่ครับดูแล้ว นู่นขวัญเมืองไปแล้วขวัญเมืองไปล่ามแล้วครับ นี่ครับ ลูกก็หลายเชือกครับผม ตอนนี้ก็จะคลอดอีกก็มีอยู่หลายเชือกเหมือนกันนะครับของพลายนิ่งหน่องนะครับก็มีหลายเชือกอยู่ครับที่กำลังจะคลอด เป็นพ่อพันธุ์ต่อจากพ่อได้สบายเลยครับ นี่ครับหน้าตาเหมือนพ่อเบิร์ดเป๊ะ หูอะไรเหมือนกันหมด ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้นะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับลุงกงสุลป้าติ๊กและก็สีดอดาวสีดอน้อยนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างครับผมขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่กับพลายนิ่งหน่องครับพามาดูพลายนิ่งหน่องครับ นานๆได้ถ่ายเขาครั้งหนึ่งครับก็พามายนโฉมความหล่อครับ นี่ครับ งาก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ